พร้อมด้วยคุณหงป่าหงสาครับขออาสาเคียงคู่เอาเสียงล่ำเสียงแค้นมาฝากทานขอเชิญชวนปอกพี่น้องฟังละมวนฟังเรายินน้ำกันเด้อโอ้ยบักฟากบักฮา
เอามาคือมือมือแม่โคตรนี่
บักบักคำแม่โคกูนั่นแหละ อืมมีเมียสุบานดอกบานเนี่ยยังเสียมันบ่ได้ดอกอืม เอาล่ำสู่อีแมวฟังสะกอนยกแดกแข่งมันนางถาสะกอนแหมบ่มีเหล่ามีเบียร์บอกข่อยมาเนี่ยแต่ล่ำไก่บ้านมันข่อยสปอร์ตพะโล ย่างไปร้านค้าไปลงซื้อไว้เลยขันบ่มีเหล่ามีเบียร์กิน
จอพอ
จิรพันธ์
เจ้าภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยว ประกาศให้แน่ไอ้
ประกาศว่าจังไหน
เออ
เอาว่าเป็นรถข่อยติ รถหมายเลขทะเบียนบย ห้าสามหนึ่งแปดบุรีรัมย์ ห้าสามหนึ่งแปดบุรีรัมย์นะครับไปเลื่อนรถของท่าน ตอนนี้นะครับขันบ่ไปนี่แสดงว่าสละสิทธิ์นะครับ เอาละนี่พุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังคุณแก้วสามประการ แล้วจังว่าพระกุกุสันโธว่าโคนังคัมมาโนกัสสโปโคตโมสีสี สีริยเมตโยล้วนแต่นอ พุทโธ สาธุเด้อคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์นักกุศิลคุณท่านและจงมาเด้อจงมาปกมาคุ้มจงมาคุมมาบังจงมากังจงมา เลื่อม หมอลำ ไว้ โอ้จะมาโซยังกันบุ
บอกเพื่อนหมอลำ
โอ้ ละนอ สร้างมานางเทียงที่ลี่คือคนมาถือเลขแต่นอผู้ฟังเออ ขอเสียงคนมาถือเลขเนี่ย เออ งวดใดกับพ่อบันเก่า เอาละนี่ข้าขอยกมือน้อมถ้าดอมก่อนคุยกล่าวเอาละนี่ข้าขอยกมือน้อมถ้าดอมก่อนคุยกล่าวบุญนี้นำจองหน้าสุนกันบุษีลำมาสารละเธอเด้อก็ให้ได้ถูกกำได้ถูกกำไปนำลำเล่เดียวเดี๋ยวปานลมเดือนระยะข้าขยามขาบังแขนภาษาอ่อนเด้คนมาคนนั้นเด้อคนนั้นเด้อคนอีส่วนเจ้าละให้มาคุมเดียมบังขอละให้ได้แม่นทุกสัญญาแปรปันแล้วได้คุณปะไตตั้งสามยาสุไลปกป้องสมองของข้าปัญญาดีสี่แก้มยามเดินพอยามเดินแม่ยามผู้ข้าแสดงให้เป็นเครือของน้องผู้ร้องไว้อย่าได้หนีกำฝ่ายนี้กำฝ่ายนี้ไปคุณแดงงามโปสาลาตุเดอคุณลาวาโยเตสโปโมลมไฟน้ำเยินนิมนต์มากำมาคมข้าสิใสยามนั้นเด้อยามนั้นเด้อยามสิไขกาบเกียเสียงจนดังฝนกับทางองค์อีกต้นไปตัดสองธรรมขันอรหันสัมมาโปรดประทานบ้านเตา บ้านเตาขอให้ปัญญาเข้าไปในปุงแน่นดังสารละทุเดอพุทธรรมสงฆ์แม่นละโมดันให้บ้านปองยุ่นนำมาได้ทุกกรรมได้ทุกกรรมไปทุกสำคำจากคนบิดามารดาผู้เป็นตาหนอมเลี้ยงมาเฮียงมาคุมให้มาคุมจันเนคนนั้นเดอคนนั้นเดอคุณพ่อแม่นละพี่น้องให้มาปองยันหนีคุณละภาษีแม่นไตแก้วแนวนี้สี่สองมาสะดองเดียมกลุ่มคุ้มใบกุสู่ทางยานั่นเดอยาใดมีบอนคางบอนคางข้าบอนในมันเป็นมาสู่บ่อแค้นเป่าดินเดินเจ้าคอยสิพาเจ้าคอยสิเดินดงสมป่าพาเจ้าคอยสิเดินดงสมป่าบ่อแค้นเด้อแค้นเอ้ยกันเจ้ายันสัสิพาใหญ่อย่างเดินวันกันละยันละเดินอย่างสองคนวันแล้วยันกะเดินอย่างสองคนเห็นตาโดนปิ่นปากกะบอนทางกะเดินใหญ่ไปกับอายใส่หมอลำเดินอย่างไปกับอายใส่หมอแค้นเดินอย่างสิพาชมตกตั้งอยู่ในดาวดันโดงดันดงอยู่ในดาวดันโดง เอานี่แหละครับย่าแม่เพิ่นมายกนี่ยกแน่แขกหมันไหวอ้อย่อคู่เพิ่นมาเลี้ยงน้ำพอก่อนน้ำคู่กีกระปูต้องมีมาดกำศาสตร์ได้มีเหลี่ยมมีลายยกแน่แขกหมันก้อนนี้ก้อนไก่ก้อนสิไปนามาหลังมือสิบนิ้วนุมาจีละพันลาสีขอกราบขอไหวขอกราบคารวะเจ้าที่เอาเงินเอาเงินก็ ขอบคุณหลายๆครับ จำได้ครับ
ขอบคุณคร
ครับผมโอ้ยจำได้อยู่ผู้ใดล่ะ
ับ
ขอบคุณครับโอ้จะเป็นฟังลำเป็นเนาะแม่เนาะ ขอบคุณรางวัลนำใจเด้อ เออผู้ว่าท่านให้กันนางคำข้างต่อไปอยู่หันละ ขอบคุณครับเอ้ยจำได้อยู่แม่จำได้อยู่โอ้เจ้าภาพปีต่อไปเนาะเออโอปีไก่ โอ้เคยจ้างไปอยู่ ครับจ้างหมอลำหรือจ้างรถแมคโครแม่ จ้างหมอลำติ เฮ้ยสวัสดีครับ เมียหน่อยหมอแคน โอ้ใช่สุดสีคือกันเนาะ เอายกเรียกแกงบานบ่ายอยอคู่เมื่อสิบนิ้วบาจีรพันธ์ราศีขอกราบขอไหวนะครับกราบข้าราชเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเงื่อนปูตาอาหักลักบ้านลักเมืองเมื่อตุกรรมตุกไปต่อล่องกันลงมาขอกราบสวัสดีพ่อบ้านสะพานเมืองพระวาสิเป็นคุณพ่อผู้ใหญ่นะครับคณะกรรมการหมู่บ้านทุกท่านที่ขาดที่ลืมมาได้กราบขอบคุณขอบคุณศรัทธาคณะเจ้าภาพใหญ่ใจดีผู้มีจิตเป็นไทยผู้มีใจเป็นบุญเป็นมหากุศลสร้างน้ำกระทับบุญคำขึ้นมานี่สาธุเด้อเฮ็ดบุญเหมือนไปเป็นร้อยเป็นพันขอให้ได้กลับขึ้นมาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านสิบล้านเศร้าล้านร้อยล้านรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับทีมงานเจ้าภาพพี่น้องครับขอเสียงปรบมือดังๆจากเธอหนึ่งกับเจ้าภาพใหญ่พี่น้องครับผู้ใดตบแห้งก็โมยถึงเลขสามตัวจังๆงวดสิมาเด้อขอบคุณครับ สำหรับผู้บ่ท่านตบก็ให้ถืออยู่ดอก
เอ้า จังไหนถือแบบไหน
ถืองวดละโต
ห่วย มันจะได้เงินเขาตีถือคนละตัว
ซ้ำนั่นแหละ เอาขอบคุณทีมงานเจ้าภาพเป็นอย่างสูงเอารับซ้ำนี่ละมันนี่มารับอีกดอก
นี่
เออเตะซะ
แล้วเราตี
แล้วละดิ
แล้วแล้วขวาสวยจังหวัดนะ
อย่าสอยยาวด้วยสอยสั่นๆให้มันได้ใจพวกกับสอยสั่น
บ่เลี้ยงสวยนี่เขาจะสวยชันชันเฮียนเฮียนแต่ว่าได้เจควบแล้วกันแล้วเขาสวย
เอาเอาสั่นๆกับพ่อสั่นๆกับพ่อ เป็นยังนี่
บ้านได้สวยได้หัวมันจะซื้อได้เนี่ยี
ด
ถอยถอยพี่น้องฟังถอย
เอาสั่นๆด้วยเจ้าภาพเพิ่นจิตโอนเลยให้มาลองหาวนอนไหันมัน
คร บ สารสวยชันชันเฮียนเฮียนแต่ว่าได้ใจความครับผมผมผมสวยเนี่ย สวยสวยพี่น้องฟังสวยั่
ส นๆกับพ่อเด้อขอจิตเต้ยแล้ว
ชันชันเฮียนเฮียนครับผมสวยสวยพี่น้องฟังสวย
น้อยเดียวกับพ่อเด้อน้อยเดียว
ครับเข้าใจแล้วครับสวยสวยพี่น้องฟังโอ้
พี่น้องขาเตี้ย
ขันแม่งกูสวยมาแล้วเราปั่นเนี่ย สวยสวยพี่น้องฟังสวย
เออ
เพิ่นมาหีมามีหมอย
เป็นหยัง
หีลน
มันก็สั่นคักสั่นแน่แต่ท่าน
เอาก็ยังมาสวยสั่นๆเหียนๆแต่ว่าได้ใจ
เอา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 มันได้ใจความอยู่ต่อจักหน่อยบ่ได้ต่อจักหน่อยได้บ่
ต่อยังไงเจ๊
เออ
โกนออก
โอ้ยมันก็สั่นพะโลเอา
เอาขอเสียงคนโกนหมวยเนี่ย
โอ้ ย หา
โอ้ประเทศ
เพ่งไป
ประเทศแท้บ้านนี้โกนหมวยนะผมเนี่ย
บอกน้ำเสียวด้วยนั่น
อ่ะสวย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 ครับ อ่ะสวยเลยครับ